อยู่นี่ละว่าซั่น
เออเห็นงามงามแต่ว่าถ่ายออกมาในโทรศัพท์ก็เห็นคือเก่าเด้
แม่นิด แม่นิดเนาะครับ
เห็นคือเก่า
มาเห็นตัวจริงแม่แล้วบัดนี้
อืมเห็นคือเก่า
แม่นิด
เอื้อนไผไปเบิ่งน้ำก็มีผู้ไปเบิ่งที่แม่
บ่เอิ้นไผมาเบิ่งก็บ่ไปเบิ่งแม่อันคุณอาจารย์มาเบิ่งนำแม่แน่แล้วก็บ่มีผู้ไป
อืม
คันเพิ่นไปเพิ่นอาจสิบ่เห็นคือแม่ก็ได้
เพิ่นเห็นอยู่ได้ผู้หนึง เพิ่นเห็นอยู่เพิ่นว่าโทรศัพท์บอกเพิ่นว่าให้ไปเบิ่งอยู่เด้อหมู่กันนี่ละ
ค่ะ
หมู่กันอยู่นี่ละอยู่บ้านเพิ่นนะเพิ่นนี่ละ
ค่ะ
อืม
พอเท่นไหม เพิ่นกับพาเมียเพิ่นมาหั่นดิ
โอ้
เมียเพิ่นก็เห็นแตะเลขเก้าร้อยขึ้นมันว่า
อ
เออ
มันเลขเก้าร้อยขึ้นอันอันอันขึ้นที่แรกเลขเจ็ดเด้อแม่ว่า
ืม
อืม
แต่ว่าเขาจะบ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นแต่เลขเก้าเพิ่นเหมือนเลขเกต
แม่นเพิ่นเพิ่นบอกให้แม่ฟังว่า
มือมันออกวันออกเก้าเกตแต่ว่า
แต่ว่าแม่เห็นแม่มันลอย
แต่ว่าโยมแม่เห็นทั้งสองตัวเลย
มันมันลอยเลขเจ็ดขึ้นก่อน
เลขเกตถึงก่อนแล้วว่า
อันเลี้ยวไปมันสิเหลืองเนาะ ลอยลงลงของอ่ะ อ่ะเลขเจ็ดอ่ะมาเบิ้งมาเบิ้งเสร็จแล้วล่ะแม่ก็ได้ <laughs> บ่มีบ่ไปเบิ้ง
อ่า สีใด
มันโดนเลขเก้าขึ้นมาไหม
สีใดครับคุณแม่
อันเลขบอกเลขสีแดง
ครับ เลขสีแดงเลยฟ้า
แม่นเลขสีแดงแต่ว่ากองเงินกองทองมันสิเป็นสีทอง
ในเงี้ยอาจารย์ซ้ำอย่างน้อทางนี้เนาะ
บ่บอกแม่ออกสุดท้ายเอา
มีหอดกองเงินกอง
ท้ายเอา
แม่น
ทอง
ตู้ไม่ซื้อหรอก
เหลืองแต่ว่าในรูปไทยเอามาให้คุณอาจารย์เบิ่งเพิ่นก็เห็นอยู่
อืม
มันสีเหลืองแต่ว่าเหลืองบ่กองนู่นคือแม่เห็น
เห็นผมก็เห็นนี่เนี่ย เห็นตัวไหนล่ะแม่
แม่เห็นสีกองบักไง
ท่องบ่ครับ
ทอง
เพิ่นให้แม่เห็น
เห็นทอง
แต่ว่าตัวเลขมันเป็นสีแดง
ตัวเลขเป็นสีแดงเลขเจ็ดกับเลขเก้า
คุณน่ะลอยขึ้นก็
อันนี้
มันสิลอยจากกองอันนั้นละกองเงินนั่น
แสดงว่าค่ะ
กองเงินกองทอง
ละกองทองอันละ องลงองลงองลงขึ้นมา
เห็นกังเว้นบัดนี้เนาะอู้
นี่ละซ้ำนี่ละพวกแม่มากกับซ้ำนี่ละก็มาจุด
โอ้ ยคือคือโพดเนาะ
ตอนนั้นบ่ได้จุดถูกแต่งขันหาขึ้นนั่นสี่แล้วก็ขอทาย
อืมเพิ่นให้คักเนาะ
ขอทาย ขอทายเพิ่นบัดนี้ก็เลยบ่ได้มาต่อตัว อันน้องป่วย พาเขาโรงพยาบาลก็เลยเอารถให้เขาไปใส่เลยบ่มีแนวมา
ครับ แสดงว่าคุณแม่นี่ก็มีเส้นคือกันนี่เนาะ
แต่เอาเงินมาอัน มาสมนาคุณอันเฮ็ดอันศาลาเฮ็ดหยังนำมันคุณอาจารย์นี่ขี่ซาเล้งได้มาแม่น่ะถามอาจารย์เปียง
ครับ
<laughs> รถใหญ่นี่ให้น้องเอาไป
<laughs>
อันโรงพยาบาล
เที่ยวไปหาหมอ
แม่นเลยอันเขาก็ซอยจังซี่ล่ะย่ำไปย่ำมาเขาก็พาไปพามาจังซี่นะ
อืม ครับ
ก็เลยว่าอั่นสู้เอารถไปใส่รถไปก็เลยว่าจังซี่
ครับ
เลยบ่ได้มาแต่ว่าเอาเงินมา เฮ็ดอันสมทบน้ำเพิ่นน่ะ
สมทบกัน
มาเบิ่งทางพี่บัดนี้ฮะ
ท่ามบน เอา
เอาเอาไปไปไปเบิ่งเห็นแล้ว
ให้คุณแม่เราเบิ่งให้บาดเนี่ย
เห็นแล้วพะนะ
ไปคุณแม่เบิ่งก่อน
เดี๋ยวแม่ขออันนี้
เอาพี่น้องเดี๋ยวก่อนเข้าไป แคปหน้าจอตัวนี้ไว้เด้อเนี่ยครับ
อุ้ยน่ะ
ตัวไหนครับ โอ้คุณแม่ขนหัวลูกแล้ว
มันมันคืออันเดียวกัน
แปดหนึ่งศูนย์วสันพี่น้อง
นะ
สี
เราไปเขียนเขียนตัวเลขให้เบิ้งนะครับ
มันเลขอาจารย์งวดนี้เขาสิบ่ได้รับล้านอยู่บ่
อืม อุ้ย
คุณแม่เราว่าสิบ่ได้ลักลานอยู่บ่ว่าสันเอาเอาเอา
ทางทางพี่ครับ ว่าจังใดก่อน
เดี๋ยวเบิ่งช่วงนี้ก่อน
ว่าอะไรครับคุณแม่
งวดนี้เขาสิบ่ได้รับล้านอยู่บ่ซั่นดอก มันคือตรงกันแท้กันดอกว่า
โอ้เลขตรงกัน
แม่น
จ้ะ เลขทูปบอกว่าตรงกันว่ากันคุณแม่
ตรงกันกับเลขคุณอาจารย์ฟัน
ตรงกับเป๊ะเลยป่ะครับ
แม่นตรงเป๊ะเลย
ตัวได้ละครับ ขออนุญาตเขียนก่อนนะครับ
เขียนนะสุรศิลป์เนี่ย
ตรงเป๊ะเลยนะ ตรงก็แปดเพิ่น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 อาจารย์ฟันอ่ะเพิ่นฟันแปด
อ๋อถูก แปดหนึ่งศูนย์เด้อครับพี่น้องครับ
น้ำมูเพิ่นนะ
เอาท่านผู้ชม
แม่
เขียนไว้เลยครับเขียนไว้เลยแปดหนึ่งศูนย์เพิ่นขอยาสมร
สุดที่เด็ดเลย ยาเพิ่นให้แล้วบัดนี้มาสร้างซอยกันบัดนี้
แม่ดวงเฮง
กำลังสร้างเนาะ
อืมเพิ่นกำลังสร้าง
งาน งาน เป็นกำลังสร้างศาลา
คุณแม่คุณแม่นิดนี่เนาะเป็นผู้มาขอนะครับ
จ้า จ้า
คุณแม่นิดจากตำบลนาไหมครับ อำเภอบันดุงครับ
ขันห้าโชคห้าหมานกับสิป้ามากขอไหม
ครับ
จ้า
มันต้องโชคบาทนี่แม่
ให้มานเด้อยาเด้อลูกหลานสิซื้อชุดไทยมาฝาก
ยาเพิ่นไห้แล้วบาท
แม่
ติ๊กว่าฝากของพุ่นบ่
แม่มักตัวใดค่ะ ให้นี่
ไม่นั่นบอกเอาแล้วมาสามตัวไปแล้ว
ค่ะ
เอาพี่น้องได้แล้วเนาะครับแปดหนึ่งศูนย์ไปหาแม่นิดเบิ้งบาทนี่
มักตัวนี้เลยบ่ แล้วก็ตัดน้ำเนาะแม่เนาะ
แมนตับน้ำตาบ้านอย่าลืมเลขหนึ่ง เลขหนึ่งมันก็เป็นเจ็ดได้
ค่ะ
เอออย่าลืม
ที่ชัดๆนั่นตัวใดก็จะยูทูบ แปดหนึ่งศูนย์
ยูทูบแปดหนึ่งศูนย์ยูทูบ
แปดหนึ่งศูนย์เด้อค่ะเลขถูก
ตัวเดียวกันเลยครับตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันกับคุณอาจารย์ฝัน
นี่ละครับ
เดี๋ยวตัวเด็จานให้เลย
ตัวเดียวกัน
โอ้เป็นเลขตัวเดียวกันเลยบอกคุณแม่กับอาจารย์เพิ่น
แมนแมนตัวเดียวกันเลย
เลขฝันอาจารย์บอก
นี่ครับแปดศูนย์นี่นะครับครับ
เลขฝัน แปดศูนย์เพิ่นฝันแปด
เฮ้ยตัวอื่นนะครับ
เพิ่นเออเพิ่นบอกสู่ฟังแต่
โอ้เลขอาจารย์เป็นแปดศูนย์
เอ้เพิ่นเพิ่นบอกให้ฟังแต่ลงมาหาที่แรกเลยเด้
ครับครับ
แม่ไปใส่มาคือโดนแท้ว่าซั่นโอ้ยแม่ไปเบิ่งคนป่วย
ครับ
เพิ่นก็เลยพิมพ์ให้เบิ่งเลยเด้น่ะ เบิ่งดูมัน
โอ้ได้เลขตัวเดียวก็อาจารย์เล่น
เออมาตรงกับอันเลขถูกเป๊ะเลย ดีครับ
นายแห้งเลย บ่มาวันนี้
คุณแม่ขอเป็นรัฐบาลไทยงวดวันที่
จ้าจ้าวันที่หนึ่งมีนานี่แหละจ้า
วันที่หนึ่งมีนาครับเอาพี่น้องเอฟ
จ้า
ซี
เออ
เรียก
ยาเอ
เขียนไว้เด้อค้รับ
ย
หน้าม่อน
ให้เพิ่นได้เด้อยา เพิ่นสิได้มาซอยเฮา
ครับ
สร้างเฮาแปลงศาลาแล้ว
คุณแม่เราเป็นคนมีเส้นเนี่ยเราเราเคยโชคเคยหมาน
พอจับให้ได้ค่ะ จับป้ายเลข
ขออนุญาตจับให้แน่คุณแม่
โอ้บอกโอ้เอาเอาเอา
ค่ะ
เอา
ให้ถือเด้อ
ขอโชคขอหมานนะคุณแม่เราเนี่ยแล้วเราเป็น
เออให้โศกให้มัน จะได้มาสร้างศาลาซอยกัน
ผมผมสิบมาที่กลัวแต่ต่อได้บ่เนี่ย
ได้
ไปต่อได้ก็ตัดเอาแล้ว
แคปหน้าจอนะครับพี่น้อง
อวยมาอวยมาให้นั่นแน่
เอาเอา
เดี๋ยวนิ่งๆแต่ละอันเด้อมันจังบ่พี่น้องเพิ่นจังบ่ตาลาย
แล้วไปแล้วไป
เด้อค่ะเพราะท่านได้น้ำมู
โอ้ยตีกะแต่งตัวดีกว่านี้ใครอยู่เนาะ
อืมเอาจังจังสิละหังไฟแห้ง
แคปหน้าจอนะครับ
นี่แหละมันจัง
สวยเลย
โอ้ยเราก็สวยแล้วคุณแม่
สวยเลยได้
จัง
เนี่ย
หนิ
สิละมันจังบ้านบ้านจ้ะ
คุณแม่เรา แต่งตัวสวยแล้วนี่ธรรมชาติดี
จังค่อยบ้านบ้าน
ครับ
แม่แตงบ่เป็นดอก
แล้ว
คุณแม่มักตัวใดครับไม่หันครับ
แปดหนึ่งศูนย์
มักแปดหนึ่งศูนย์เล่นมาครับ
แม่น
สามโตเลย
เด็ดเด็ดเล่สามโตเลยเนาะ
แม่แม่นจังสิละมันจะค่อยได้หลายตัวเด่นสองตัวหน่อย
ครับ
ตัดน้ำเนาะค่ะเนาะ
จ้าตัดเอาเด้อสองตัว
คุณแม่คาดว่า งวดนี้นี่อาจจะเป็นล้านเด้อขันยาเพิ่นให้คักปันนี่ว่าซั่นนะ
ล้านแตก
จะไปได้ฮอดล้านอยู่บ่เฮาล้านแตก
อืมล้านแตกโอ้สาธุสาธุให้ล้าน
ขอให้ล้านแตกนะคุณแม่
ล้านแตกล้านแตก
แตกเด้อ
ค่ะ
โอ้ขอให้
ถูกให้มานให้ยาประท่านพรให้เด้อยาเด้อ
โศกมานทุกคน
เพิ่นสิได้มาซอยเฮาตัวศาลาจังสิแล้วแม่ยา
แมนแมน
ไอ้สุดท้ายก็สิได้งามๆตัวยาคันได้หลายๆแม่ ได้หลายผู้นั้นก็เสียวมาผู้นี้ก็เสียวมาเนาะก็สิได้หลายเนาะหลายสุด
ครับ
จะไปเที่ยวไสก็สิ นุ่งไปตัวมักสุดใดก็
เที่ยวใส่ที่ได้ไปเนาะคุณแม่เนาะ
แต่งเอาตัว แมน อยากไปหันไปนี้ก็ได้
เอาพี่น้องเอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นำเด้อครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเลยครับ
หน้าจอด้วย
เมื่อนี้ถือว่าเป็นโชคดี เพราะว่าคิดจังใดจังอยากมาวัดดงนาเพื่อนเมื่อนี้
ฮะ ดีเลยเนาะ จะมาความกันเนาะ
แม่น
เจอกัน
คิดที่แรกว่าสิไปหมองอื่นผุนนี่
เอามาเที่ยวนั่นอันคุณอาจารย์ก็ว่าอยู่เด้โอ้ยแม่มาคือบ่มาถือกมือหมู่เพิ่นมาแน่เนาะว่าซั่นว่า
ครับ
อืม
เออมามื้อนั้นก็ได้
เมื่อนี้ถือว่าโชคดีหรือได้เพราะว่าว่าสิไปทางอื่นผุนนี่คิดว่าโอ้ไป
อืม ได้แม่มาเนาะ
ครับ
เออก็แสดงว่าเฮาสิได้
ไปวัดดงนาเพื่อนก่อนเฮาว่าซั่น
ย่านล้านแตกอยู่ดอกเด้องวดเนี่ย
อย่าลาดแตก
โอ้สาธุ
เ
ก็โยมแม่
สาธุ
ออย่านล้านแตก
ใจเอา
ให้ปัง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 เด้
แม่เล่นแม่เล่นหลายได้แม่
อยาย
ค่ะ
อ่าแม่เล่นหลาย
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณแม่
อยากจะทั้งจังหน่อยนึงนะ
ค่ะขอบคุณ
อาจารย์ข้างในแล้วบอก
อ่า
ค่ะ
เอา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  ให้โชคให้มันสุขค
เอาเอาแม่จับมาหนึ่งแม่เนี่ยเดี๋ยวบาทเนี่ย
น จ้า
ให้มันมันสุกคนเนาะ
ให้โชคให้มันสุขค
แคปบอกอาจารย์
โยมแม่
นจ้า
โยมมาเดี๋ยวหันมาทางนี้บ่เนี่ย
เอาเรียกแล้วบอกเอา
อืม
ทั้งสามตัวเลยบอก
โอ้ยจะมันโชคดีพี่น้อง
มาแล้วครับ
เอฟซีเฮาเมื่อนี้
แนวทางของย่าสมรครับ
มาพอแม่นิดเพิ่นถือว่าสุดยอดแล้วเฮา
โยม โยมแม่นี่มันมาขอน้ำยาสมรนะครับเด้อเบิ่งนะครับ แปดหนึ่งศูนย์
อืมนี่ละจ้า
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
เอารถจ้า
แปดหนึ่ง
อ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
วันนี้ล้านแตกแท้ล้านแตกแท้
เอาคุณแม่หยุด
ะ
แคปหน้าจอนะครับ
จึกตรงนี้นิดเดียวครับ
อายุจึกจ้ายุดจึก
หยุดจึกเลยครับ เอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ
จ้า จ้าจ้า แห้งๆปังๆเบิดทุกคนได้จ้ะเด้อ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ได้แล้วตัวเลขเข้าก็ได้เมื่อนี้